สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับรายการบัวทิพย์ทำโซวันนี้ก็จะมาเอ่อมาถ่ายมันนะครับไม่ถ่ายมันผิดนะทุกคนโทษ มาขายมาขายยานะครับจะมาขายยากันเก็บยาไปขายนะครับ นี่คือยานะครับผม อ่าก็คือพี่กาฟ้านะครับ นะผม เดี๋ยวเราไปดูแม่นะครับ นี่คือแม่นะครับผม อันนี้คือยางนะยางก็ขาวๆหน่อยเนาะ ยางขาวๆมากนะยาง นี่คุณแม่ก็กำลังจะไปเก็บนะ อืม นี่ก็แม่ผมจะไปเก็บยางนะนี่ส่งไปใกล้ก็มาทางนี้นะเห็นเราไปตรงนู้นผมไปตรงนู้น ให้ผมตรงนู้นนะทุกคน พี่ก็เนี่ยลองวิ่งไปนะนี่ ลองวิ่งไปนะเนี่ย วิ่งเหมือนคนบ้านะครับ อืมแต่จริง นี่ก็คือวิวนะผมวิวรอบๆนะฮะพระอาทิตย์ก็เอาข้างบนนะครับผม คราวนี้ฟ้ามันจะครึ้มๆหรือก็เมฆนิดหน่อยมั้งก็ตรงนี้มีพระอาทิตย์ก็เปล่งแสงออกมาน้อยๆหน่อยนี่คือมันของหน้าน้อยนะฮะ ผมทางมันก็ดูเข้มนิดหน่อยเนาะ ผม พี่จะเก็บมันต่อกัน ที่อยากไปทำหน้าปกนะหน้าปกผม ก็กำลังมาตรงนู้นนะผมแต่ว่าแสงไปไม่ถึงเนาะ ขอเป็นหน้าแสงไปไม่ถึงเพราะมันเกินไปเนาะอืม เดี๋ยวผมดูไปดูนะเดี๋ยวผมทำตรงนู้นนะเห็นเองครับเนี่ยดูตรงเอง ทำงานอยู่ นะผม กล้องนี้ซูมได้สิบ พวกนี้คูณได้เท่าไหร่วะ เก้าจุดเก้านะผม คูณได้สิบเออสิบพอดี นี่คูณได้สิบนะวันนี้คูณได้สิบเพื่อว่าก็เอ่ยคูณได้เท่าไหร่เนาะ ซูมไม่เท่าไหร่นี่ซูมได้สิบนะทุกคน พ่อแม่ผม อืมนี่ก็ขาวโป๊ะนะ อืม ตัวเป็นนี้ก็ไปเก็บยางแล้วนะผมเพราะว่าผมมาแค่มาพักนะ แต่ถุงมือผมก็เก็บไปเรียบร้อยแล้วก็อันนี้ก็จะเอาเอาถุงมือใหม่เนาะ อืมนี่คือวิวบรรยากาศของ ไร่นะครับ ดงเองของเราเองนะ ผมนี่ต้นยางก็ใหญ่ตุกมุนะ ตอนนี้ผมนั่งกลางหนทางนะไม่มีรถมานะครับทุกคนจะมาถ่ายวิวรอบไร่ยางของเราเองนะ วิวรอบไร่ยางนะครับผม นี่ก็คือถนนที่ผมนั่งนะ กลางถนนเลย นะครับผม ขอไปที่มือมือผมอาจจะไม่นิ่งนะ อืม ผมก็ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ยางก็ขายได้ดีนะครับช่วงนี้มั้งจะมั้งนะ ก็เพิ่งมาเก็บยางขายอันนี้ก็เพิ่งสัปดาห์ที่สองยางขายนะ ขายมาได้สามสัปดาห์แล้วนะเก็บได้สามสัปดาห์แล้วไม่ได้ขายแบบไม่ได้ขายแบบหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะ นี่คือแล้วอีกเสาเสาหน้าก็ไม่รู้ไม่ไม่ได้ขายจะขายอีกเสาหนึ่งนะ สองสัปดาห์เมื่อกี้ได้ขายนะยางครับผม ก็นะฮะ ก็นะผมก็ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโบทิป พาเพลินและก็โบทิปทำสมด้วยนะครับขอบคุณครับผม